Winner Connect เปิดแล้วเกมยิงที่ใครๆก็เล่นได้ กับเกม Shootingwar ครับ โอ้โหในที่สุดก็เปิดให้เล่นแล้วนะสำหรับเรื่องของเกม Shootingwar ครับ เป็นเกม Shooting Fantasy นะที่มีความสนุกแล้วก็ภาพสวยงามมากๆนะครับ อันนี้เป็นการเปิด closed beta นะครับนะ CBT Test นะก็เปิดตั้งแต่วันที่ 16 ครับ ถึงวันที่ 23 นะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเล่นกันได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งGoogle Play นะครับ แล้วก็ทางด้านของ App Store นะ ไปโหลดกันเลยที่ไหนก็ได้นะ ไม่ว่าเป็น iOS หรือ Android นะฮะสะดวกอันไหนก็โหลดอันนั้นครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้เนี่ยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รวมกันนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับนะ ไม่แยกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อีกอย่างนึงฮะ ID ที่ใช้เนี่ยเชื่อมต่อกันได้นะไม่ว่าคุณจะเล่น iOS หรือ Android นะ รูปแบบของ ID มีอยู่3แบบครับ ก็คือ1ฮะ Facebook นะฮะ2 ID ของ Winner Connect แล้ว3นะ ID ของ Gate นั่นคือ ID ที่สามารถที่จะเข้าไปเล่นเลยได้เลยนะ แต่ว่าจะไม่ผูกมัดนะ แต่ว่าสามารถที่จะผูกมัดที่หลังได้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ไม่ใช่บรรยากาศสิ เรามาดู ภาพของเกมนี้เล็กสักเล็กน้อยนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับภาพตัวเกมนะนี่ครับเข้ามาโหลดและ install กันได้ที่นี่ฮะอันนี้ Google Play นะครับผม นี่ครับ ก็ในเกมเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่างให้เล่นด้วยนะครับ นอกจากจะมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะเป็นอีเวนต์สำหรับช่วง closed beta นะครับนี่ฮะตัวเกมโอเค เดี๋ยวเราไปดู Fanpage ของตัวเกมกันก่อนดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะหาข้อมูลหรือหาวิธีเล่นนะก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะที่ Facebook Fanpage นะครับนี่ฮะ Shootingwar พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับผมนะซึ่งใน Fanpage เนี่ยก็จะมีรูปแบบการเล่นนะวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็มีลิงก์ต่างๆนะที่สำคัญสำคัญนะครับนะอย่างเช่น Group Fanpage เว็บไซต์นะฮะแล้วก็ลิงก์โหลดของ iOS Android นะฮะแล้วข่าวสารนะครับก็ติดตามได้นะข่าวสารของ COMPGamer นะฮะอันนี้ก็จะมีลิงก์ให้อยู่นะครับสามารถเข้าไปได้ครับและนอกจากนี้ฮะภายในเกมเนี่ยนะครับก็จะมี เป็นช่วงพิเศษนะที่เรียกว่าโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่เล่นในช่วง closed beta นี้เลย เพราะว่าครับจะแจก diamond และก็โกครับให้วันละ นะครับ 2,000 diamond และก็ 200,000 โกนะฮะและนะครับยังไม่พอนะฮะสำหรับการเล่นในเกมนี้เนี่ยมีค่า Energy นะครับดังนั้นเนี่ย มันจะมีค่า Energy คือแบบถ้า Energy หมดจะเล่นไม่ได้แต่ว่าในช่วงนี้นะครับในช่วง closed beta เนี่ยคุณจะสามารถซื้อ Energy ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะซื้อกี่ครั้งก็ได้นะครับเนี่ยไม่ใช่ อันนี้ครับได้ถึง 9,999 ครั้งนะฮะก็คือซื้อได้เต็มที่แหละครับผมแล้วก็ใช้เพชรแค่ 10 diamond เท่านั้นเองนะครับ นะก็สามารถที่จะไปลองเล่นกันได้ เดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศในเกมมาให้ดูนะฮะแล้วก็นี่ก่อนอื่นนะดูคลิปกันก่อนดีกว่า โอเคครับ ก็เปิดให้เล่นกันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกม Shootingwar ครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง Closed Beta Test นะครับ ก็เล่นกันตั้งแต่วันที่ 16 ครับ ถึงวันที่ 23 นะครับนะ 16 17 18 19 21 22 23 ก็ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ 6 7 8 วันนะฮะ ก็มาเล่นกันได้ฮะสำหรับในช่วงนี้นะ ใครที่ยังไม่มี ID ก็รีบไปโหลดกันมาซะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับทางด้านของเกมนี้ฮะนะครับรูป gameplay นะฮะผมขอลองสักอันแล้วกัน อ๋อบัญชากที่ผมผ่า3ดาวนั่นอันไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ นะฮะ หนึ่งทีมเราจัดได้3ตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชิญเพื่อนมาจัด เอาเข้ามาร่วมทีมได้ด้วยนะฮะเป็นกองหนุนนะครับเท่านั้นหรือจะมาแทนของเราก็ได้แล้วก็มีการ ใช้เทมนะฮะช่วยต่อสู้ได้ด้วยนะครับนี่เข้าไปเลยดีกว่า เป็นการเสียเวลามาเจอกันสักหน่อยนะครับ ก็รูปแบบเกมนะเล่นยังไง ก็ control เนี้ยเห็นไหมฮะจะมีรูปเท้านี่คือการเคลื่อนที่หรือการเดินนั่นเองครับ ส่วนเป้าเนี่ยคือเป็นเป้าเล็งนะครับ วิธีการใช้ก็คือลากแล้วก็ยิงอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเวลามันจะไม่พอเดี๋ยวรีบๆยิงก่อนช่อเปี้ยงโดนฮะนี่ครับพื้นแตกสังเกตดูว่าพื้นจะแตกด้วยนะเกมนี้ถ้าเกิดว่าหล่นไปข้างล่างตายเลยนะครับ ถ้าเลือดเต็มเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าหล่นไปเนี่ยตายนะครับ นอกจากนี้ยังมี skill นะฮะเดี๋ยวใช้ให้ดูอย่างเช่น skill นี้ฮะ ปิ้วปิ้วเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีและหายตัวได้ด้วยนะก็มี skill นี้นะครับตัวละครสามารถใช้ skill ได้ ซึ่งค่า mana จะมีบอกอยู่ใช้เท่าไหร่ แล้วก็ดูจากด้านล่างนี่ครับเป็น mana รวมนะ ทุกตัวละครใช้ mana อันเดียวกันนะครับ จะถอยไปไหนครับเฮอร์คิวลิส <laughs> เจ็บหัวนี่ครับ เนี่ยมันจะมี mana อยู่แล้วก็จะมีหน้าของค่าว่า skill นี้ใช้ mana เท่าไหร่ยังไงฮะถ้าเกิดว่า mana หมดก็ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ โอเค ตัวเกมครับสามารถที่จะเล่นเองก็ได้หรือจะ auto ครับนะฮะสามารถที่ auto ได้ตั้งแต่แรกนะ สมมุติว่าเราไปเจอฉากใหม่นี่ครับไม่ต้องผ่านก่อนก็ได้นะ auto เลย ระบบจะทำการเล่นให้อย่างที่เห็นนี่ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับเนี่ยอย่างกากครับต้องเล่นเองนะ คือบางทีเนี่ย bot มันเล่น AI มันยิงไปไหน นะฮะให้ AI เล่นให้เนี่ยยิงได้แบบโอ้โห นี่ฮะ นะครับปวดจิตอะผมว่านะเพื่อนๆเล่นเองดีกว่านะครับนะฮะ นี่ครับ เล่นเองดีกว่านะฮะอย่าปล่อยให้บอทเล่นเลย ให้บอทเล่นแล้วน้ำตาจะไหลครับ คือบอทกากมากครับบอกตรงอะ <laughs> เราต้องเดินมาให้หน่อยคือมันคิดเองไม่ได้นะต้องเดินมาแล้วก็ให้มัน auto ตรงนี้น่าจะฉลาดขึ้นละเอากันยังยิงโดนไม่โดนอีก โอเค นะฮะ ผ่านละ โอเคนะครับ แต่ก็จะได้ของได้รางวัลได้ดาวมานะครับ บอกแล้วว่าให้เล่นเองนะครับ ก็รูปแบบการเล่นนะฮะจะมีหลายแบบเลยนะ มีการประลองกับเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้คือการเล่นแบบทั่วไปนะฮะ จะมีแบบยากด้วย แต่ว่าแบบยากเนี่ยต้องปลดล็อกก่อน ต้องไว้12 ก่อนที่ผมยังเวลแค่ 11 ยังไม่สามารถปลดล็อกแบบยากได้นะครับ นอกจากนี้มีการ Battle นะฮะ คือการดวลกับเพื่อนๆนะ สามารถที่จะ PK แบบ คนเดียวนะครับ หรือว่าจะ PK แบบเป็นทีมสร้างทีมมาแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับนะ3คนแล้วก็ สู้กันนะครับ มีหลายแบบฮะตัวเกมมีอะไรทำหลายอย่างครับ แล้วก็มีการรับรางวัลนะฮะนี่ครับการเพิ่มพลังรบ นะการ มีอีเวนต์นะค่า active นะคือการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างภายใน 1 วันให้ครบ แล้วก็จะได้เมื่อทำถึงเป้านะฮะก็จะได้ เงินหรือได้ของตอบแทนนะฮะอย่างเช่นนี้5,000แล้วก็100เพชรโอเคฮะมีอะไรกิลนี่ยังไม่ถึงนะ20นะจ๊ะท้าทายนี่15ยังไม่ถึงครับอ่ะโอเค อ๋อนอกจากนี้มีภารกิจนะก็คือทำ quest เสร็จแล้วก็มารับรางวัลนะครับ นอกจากนี้ฮะเวลาที่คุณเติม VIP เนี่ยคุณจะสามารถ รับของที่ เฉพาะ VIP เท่านั้นที่รับได้นะอย่างเช่นกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นการเติม VIP ก็คือการเติมเงินฮะ นี่ครับจิ้มตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีการเติม diamond ครับ นะหลังจากที่คุณเติมตังค์ปั๊บคุณก็จะเป็น VIP แล้วก็สามารถซื้อของในร้าน VIP ได้เป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับที่จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมนี่ตามนี้นะฮะ โอเคนะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับผมนะเกมเป็นเกมที่น่าเล่นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวของ ฮีโร่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะๆนะฮะมีแบ่งเป็น4สายนะครับ มีสาย Attack นะครับ คือสายโจมตีนั่นเองนี่ฮะ มีเกรด ธรรมดาสุดก็คือเขียวแล้วก็เป็นสีส้มเขียวแล้วก็น้ำเงิน แล้วก็ม่วงแล้วก็เป็นสีส้มอย่างนี้ฮะนี่คือระดับสูงนะครับ มีระดับดาวด้วยคือการอัปเกรดดาวนะครับ มีสาย defense นะฮะมีมังกรแดงนะครับ มีสาย support นะฮะอันนี้มีหลายตัวให้จิ้มจิ้มให้ดู สาย tactic นะครับนี่ฮะ ก็มีหลายสายนะฮะ โอเคนะฮะก็มาลองเล่นกันได้ครับ ตอนนี้มีผู้เล่นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เราไปดู ranking อันดับหนึ่งกันดีกว่าว่าใครนี่ฮะเลข20โหดใช้ได้เลยนะฮะชื่ออะไรเนี่ย นะฮะโหดใช้ได้เลย นี่ฮะชื่อห้ามเว้นนะฮะอันดับหนึ่งอันดับสองทดสอบระบบ อันดับสามมานายกนะครับผมที่เท่าไหร่78ชนะ4แพ้2โอเคฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นเกมนี้นะเป็นเกมที่น่าเล่นหนึ่งเกมมีระบบอัปเกรดพัฒนาอัปเกรดฮีโร่พัฒนาฮีโร่นะการ ตีบวกอุปกรณ์นะฮะในการอัปเกรดปิ้งยิงนี่ฮะนะครับการพัฒนาฮีโร่นะฮะการอัปเกรด skill ก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมครับก็สามารถจะไป โหลดไปเล่นกันได้ครับแล้วก็ พิมพ์ชื่อเลยในทั้งในApp Store แล้วก็ Play Store ครับก็พิมพ์ Shooting War นะครับเกมนี้สามารถที่จะเล่นได้เลยนะเกมของ Winner Connect นะครับโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องของ gameplay ที่การเล่นและคลิปสอนที่การเล่นต่างๆของเกม Shootingwar ฮะนะเห็นแบบนี้แล้วนะสามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยนะทั้ง iOS และ Android นะสำหรับเกมนี้นี่ฮะพร้อมที่จะเปิดให้บริการแล้วนะครับนะอย่าลืมครับ 16 ถึง 23 เท่านั้นครับและหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วง Open Beta นะครับผมนะโอเคครับแล้วก็พบกันใหม่ครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ